วิธีทำหมูแดดเดียวนะคะ หอมๆนุ่มๆอร่อยค่ะทำหมูแดดเดียวเอาไว้กินเองในครอบครัวนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอแค่เลก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ หมูที่แค่เลจะนำมาทำแดดเดียวในวันนี้นะคะ จะใช้เป็นหมูที่มีส่วนติดมันด้วยนะคะ หมูที่ติดมันเนี่ยเวลาทอดมันจะนุ่มอร่อยค่ะ ไม่เหมือนเนื้อแดงล้วนๆเลยแบบนั้นมันจะแข็งกระด้างเมื่อเวลานำมาทอดนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ก็นำหมูไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็นำหมูมาหั่นชิ้นได้เลยนะคะ ขนาดชิ้นก็ตามชอบได้เลยค่ะ เพราะว่าเราทำทานเองในครอบครัวนะคะ ถ้าหากว่าใครทำขายก็หั่นชิ้นยาวๆสวยๆหน่อยนะคะ ให้เสมอกันเท่ากันนะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการหมักกันนะคะ หมูทั้งหมดใช้ 2 กิโลกรัมค่ะ ค่ะแค่เลจะใช้น้ำมันหอย 1 ช้อน น้ำมันหอยเนี่ยจะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเวลาเอาไปทอดเนี่ยถ้าใส่น้ำมันหอยเยอะแล้วน้ำมันมันจะดำนะคะ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาวใช้ทั้งหมด 5 ช้อนนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสรสดีค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ใส่แล้วมันจะอร่อยเนาะ จากนั้นค่ะก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ ทั้งหมด 3 ช้อนค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อสักครู่เนี่ยแค่เลใส่เกลือป่นลงไป 1 ช้อนชานะคะ แค่เลลืมกดถ่ายก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวจะใส่งาขาวลงไป ในส่วนปริมาณของงาขาวเนี่ยก็ใส่ได้ตามชอบได้เลยนะคะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาใส่ตะแกรงนะคะ เพื่อที่จะนำไปตากแดดกันค่ะ แดดจัดๆแบบนี้นะคะ ตากไม่กี่ชั่วโมงเองค่ะ เมื่อตากแดดด้านแรกเสร็จแล้วนะคะ แค่เลยตากด้านแรก 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆขาเขาก็จะเกรียมแล้วเนาะ จากนั้นก็ทำการกลับด้านเอาด้านล่างขึ้นตากอีก 1 ชั่วโมงค่ะ ค่ะตากทั้ง2ด้านครบ 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ ผิวหมูนะคะเขาก็จะหนังเกรียมๆ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาทอดได้เลยค่ะ อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตั้งหม้อที่เราจะใช้ทอดบนเตาแก๊สได้เลย ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ น้ำมันที่แค่เลแนะนำนะคะ ก็ใช้เป็นน้ำมันปาล์มค่ะ น้ำมันปาล์มจะมีจุดเดือดที่สูง เหมาะกับของทอดที่สุดเลยนะคะ และเวลาทอดของอย่างเช่น ถ้าเป็นพวกปลาเนี่ยจะทำให้เหลืองสวยด้วยค่ะ จากนั้นก็ใส่หมูลงไปได้เลย ไม่ต้องรอให้น้ำมันเดือดนะคะ เพราะว่าเราจะทอดให้หมูกับน้ำมันเนี่ยร้อนไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าหากว่าเรารอน้ำมันเดือดเนี่ยงาขาวมันจะไหม้ก่อนที่หมูจะสุกนะคะค่ะ เมื่อน้ำมันเดือดนะคะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะสักประมาณ 5 นาทีถึง 6 นาทีก็พอค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะหมูทอดแดดเดียวน่าทานไหมคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้บอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ ค่ะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ